มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะครับเกิดความไม่ลงรอยกัน ในเชิงของการทูตเลยฮะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เหล่ไปที่เกาหลีใต้ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่รักษาข้อมูลตรงนี้ให้ดี และในขณะที่อีกไม่นานนี้ครับมันก็มีกระแสข่าวว่าเกาหลีใต้เนี่ย ก็จะมีการเข้ามาร่วมทุนกับซาอุดิอาระเบียอีก ในแง่ของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ร่วมกันแต่เขาจะหมายถึงในเจน 6 เลยฮะ แล้วเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่โมมาโมเมขึ้นมานะฮะเพราะว่าวิศวกรชาวอินโดนีเซียเนี่ยที่มีการเข้าไปทำงานกับบริษัท Korea Aerospace Industry นะครับหรือว่า KI เนี่ยถูกจับกุมครับในขณะที่เขาเนี่ย ได้ลักลอบนำ USB เหล่านี้นะครับที่มีข้อมูลละเอียดอ่อน นำออกไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนะครับก็จะนำเสนอในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีปัญหาครับกับหุ้นส่วนสำคัญ คือโครงการหนึ่งครับที่เรียกว่าโครงการเครื่องบินขับไล่ KF-21 เริ่มแรกเดิมทีนั้นก็บอกว่ามันน่าจะเป็นการผลิตตัวอากาศยานในเจนที่ 5 แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับก็ยังคงเป็นอากาศยานในเจนที่ 4.5 โครงการนี้มันเกิดจากการร่วมทุนครับระหว่างเกาหลีใต้กับอินโดนีเซีย โดยเฉพาะโครงการเครื่องบินขับไล่ KF-21 บูราแม ซึ่งณขณะนี้ครับก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบการบินอย่างครอบคลุม แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะสะดุดยอดหญ้านะครับมันไม่ราบรื่นเสียทั้งหมด เนื่องจากปัญหาต่างๆอย่างมากมาย ทีนี้ปัญหาล่าสุดที่มันเพิ่งเกิดขึ้นก็คือว่า มันมีการรั่วไหลสำหรับข้อมูลในเชิงลึก ทีนี้ข้อมูลดังกล่าวนั้นมันมีการถูกแฮ็กโดยวิศวกรชาวอินโดนีเซียซึ่งถือว่า เป็นผู้ร่วมโครงการ ถึงแม้ว่าอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการตรงนี้แต่ ไม่ได้เป็นทั้งหมด รายงานที่มาจากสำนักข่าวยอนฮับเกาหลีใต้ครับได้มีการรายงานว่า วิศวกรชาวอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ มีความพยายามที่จะเผยแพร่ข้อมูลลับ ที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ KF-21 มันรั่วไหล เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่มันมีความร้ายแรง แม้ว่าอินโดนีเซียนั้นจะมีส่วนร่วมทุนในครั้งนี้ก็ตามแต่ แต่ว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยก็ยังคงสร้างปัญหาให้แก่เกาหลีใต้ ในแง่ของการชำระเงิน เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นก็ต้องมีภาระผูกพันที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ในโครงการตรงนี้ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่า ตกลงแล้วเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยจะลงทุนในโครงการนี้หรือเปล่า หากเมื่อมีการมาพิจารณากันให้ดีแล้วครับ เครื่องบินขับไล่ KF-21 โบราแมนั้นจริงๆแล้วครับ มันอยู่ในเจนที่ 4.5 เท่านั้นเองครับ หลายฝ่ายเนี่ยก็คาดหวังว่าอยากจะให้มันเป็นเครื่องบินรบในเจน 5 แต่เนื่องด้วยเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ตรงนี้นะฮะมันยังคงมีอย่างไม่เพียงพอ จนกระทั่งมันก็เลยเกิดเรื่องอื้อฉาวในประเด็นระหว่างประเทศกันครับ ระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยมีนัยยะสำคัญว่ามันเกิดคดีการลักลอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเครื่องบิน KF-21 โบราแมที่วิศวกรชาวอินโดนีเซียนะครับมีส่วนร่วม มันก็เลยก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ในเชิงการทูตระหว่างทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับมันได้มีการเข้ามาพูดกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับ หลังจากที่ปาโบโวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอินโดนีเซียกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ครับก็มีโอกาสมาหารือร่วมกันที่เกี่ยวข้องกับในแง่การป้องกันประเทศ ทีนี้ตามรายงานที่มันมีการถูกระบุออกมานั้น เขาพูดถึงเหตุการณ์การลักลอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ KF-21 ทีนี้ข้อมูลตรงนี้นะฮะมันอาจจะไม่ได้หยุดเฉพาะ 2 ประเทศนี้เท่านั้นนะครับ แต่จะยังส่งผลกระทบโดยตรงไปสู่นู่นนะฮะชาติตะวันตกด้วย เรียกได้ว่ามันจะดึงเอาประเทศที่ 3 หลายประเทศนะครับเข้ามาร่วมแจมด้วย ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะโครงการ KF-21 เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีที่มาจากสหรัฐอเมริกาด้วยครับ แล้วก็ยุโรปมาผสมผสานร่วมกัน ภายใต้ข้อตกลงในปัจจุบันนี้ครับคือเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีข้อผูกพัน มีความจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งปันรายละเอียดของเทคโนโลยีเหล่านี้ ไปให้แก่ประเทศอื่นๆ โดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันมีความละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นรายงานที่มีการถูกระบุไว้ในเอกสารเนี่ยครับ รายงานที่มีการถูกพบในประเด็นดังกล่าวนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับการอนุญาตการส่งออกที่มาจากรัฐบาลสหรัฐ ทีนี้รายงานตรงนี้นะครับมันก็บรรจุภายใต้อยู่ในแฟลชไดรฟ์ที่สามารถเสียบเข้าเสียบออกได้นะครับ เหมือนกับที่พวกเราเนี่ยมีการนำมาใช้กันในโน้ตบุ๊กบ้าง หรือจะนำไปใช้ในเครื่อง PC บ้าง มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะครับเกิดความไม่ลงรอยกัน ในเชิงของการทูตเลยฮะ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เหล่ไปที่เกาหลีใต้ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่รักษาข้อมูลตรงนี้ให้ดี และในขณะที่อีกไม่นานนี้ครับมันก็มีกระแสข่าวว่าเกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีการเข้ามาร่วมทุนกับซาอุดิอาระเบียอีก ในแง่ของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ร่วมกัน แต่เขาจะหมายถึงในเจน 6 เลยฮะ แล้วเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่โมมาโมเมขึ้นมานะฮะ เพราะว่าวิศวกรชาวอินโดนีเซียเนี่ยที่มีการเข้าไปทำงานกับบริษัท Korea Aerospace Industry นะครับหรือว่า KI เนี่ยถูกจับกลุ่มครับ ในขณะที่เขาเนี่ย ได้ลักลอบนำ USB เหล่านี้นะครับที่มีข้อมูลละเอียดอ่อน นำออกไป ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงเกี่ยวกับแง่ของความปลอดภัย ในด้านของข้อมูล เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะตามมานะครับก็คืออินโดนีเซียเนี่ยหนึ่ง ปัญหาเรื่องข้อผูกพันทางด้านของการเงินก็ไม่สม่ำเสมอแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็ต้องมาเจอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบอีก ข่าวตรงนี้เขาอาจจะบ่งบอกว่า ในอนาคตข้างหน้านะครับ อินโดนีเซียเนี่ยอาจจะถูกตัดออก จากผู้ร่วมโครงการก็ได้ จนกระทั่งมีกระแสข่าวที่บ่งบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะเป็นนายทุนกระเป๋าใหญ่ อาจจะกระโดดเข้ามาร่วมโครงการตรงนี้ แทนอินโดนีเซีย แต่ว่าเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมยังไม่ขอที่จะไปฟันธงได้ ว่าเกาหลีใต้นั้นจะทำการไปผลักไสไล่ส่งอินโดนีเซียหรือไม่ แล้วก็ดึงเอามิตรใหม่เนี่ยเข้ามาอย่างซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าในแง่ของการครองความลับนะครับ จะต้องอยู่ที่เกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นผู้ร่วมทุนอย่างอินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ร่วมทุนแบบครึ่งๆนะฮะ 50-50 คือผมต้องการที่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า เช่น เกาหลีใต้เนี่ยต้อง ถือหุ้นถึง 70% เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาคาดหวังเลยฮะ หากว่ามีเงินทุนสนับสนุนที่มากเนี่ย KF-21 มันจะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแค่ใน generation ที่ 4.5 เท่านั้นครับ แต่มันจะกลายเป็นเครื่องบินใน generation ที่ 6 ที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีความตั้งหน้าตั้งตารอ หากว่าพวกเขา ได้รับเม็ดเงินอันมหาศาล เกาหลีใต้เขาคาดหวังว่าเครื่องบินตรงนี้นะฮะมันจะมีเทคโนโลยีขั้นสูงครับในแง่ของการนำทางการสื่อสาร ก้าวกระโดดเลยครับ เพื่อทำให้เครื่องบินแบบนี้สามารถรับมือสถานการณ์การสู้รบ ในอนาคตได้ครับ แล้วก็ยังรวมถึงการใช้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ AI เข้ามามีส่วนร่วมในเครื่องบินลำดังกล่าว ในแง่ของการควบคุมตัวอากาศยาน ในแง่ของการควบคุม ระบบอาวุธนะฮะ ซึ่งมันจะต้องมีความแตกต่างจากคู่แข่ง